นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีต้อนรับเข้าสู่เช่
อืม เดี๋ยวเดิมอืม
อืม
เดิมแค่เดี๋ยวเล่า
ไม่โหลดอะไรได้ ทำไมไม่ผูกมันเอาไว้บ้าง อ่ะ นะคะ
แป๊บนึง
เข้ากันมาค่ะเข้ากันมานะคะเข้ากันมาค่ะ
อืม
นะคะเข้ากันมาค่ะ นะคะ เออ
อืม
นะคะ อ่าใครที่เข้ามาแล้วนะคะก็ทักทายในเพจวิน
อืม
นะคะกูจะเอาให้สุดกูจะเอาให้ฉ่ำกูจะเอาให้อลังไปเลย
เออ
นะคะ นะก็นะคะ เข็ม เข็มมิสมิสราเหรอ เข็มมิสราปรเมศสวัสดีค่ะ นะคะ อ่าใครเข้ามาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะโอ้ยมาค่ะเดี๋ยวมาของสิบสองคน
อืม
อ่ะเดี๋ยวเราจะนะคะโฟนอิน โดยโทรศัพท์ของพระมหาเทวีเจ้านะคะ เพราะฉะนั้นเบอร์นะคะ พร้อมจดไหมคะพร้อมจดไหม ศูนย์หกสอง สองศูนย์แปด สามเจ็ดสี่หนึ่ง นะคะศูนย์หกสอง สองศูนย์แปด สามเจ็ดสี่หนึ่งสวัสดีค่ะโอ้ยร้อยยี่สิบคนสวัสดีค่ะใครอยากโฟนอินนะคะ จดเบอร์ไว้ค่ะนะคะหรือว่าปักหมุดไว้ได้เลยศูนย์หกสอง สองศูนย์แปด สามเจ็ดสี่หนึ่งค่ะ
แต่เฮ้ยโทษแกงมาใครล่ะ
นะคะ เออ
กลัว
นะคะ
อืม
อ่ะสายแรกจะเป็นของผู้ใดจดเลยค่ะ คุณจะไม่บอกซ้ำสองเลยนะคะ
อืม จ้ะ
แม่คลอดยังยังค่ะ อ่ะตกลงว่าจะโฟนอินหรือว่าจะให้อ่านเมน
ก็อ่านมิ้นไปก่อนนะ
เออนะคะ ใช่พระมหาเทวีเจ้าไหมใช่ค่ะ อ่ะใครอยากจะโฟนอินนะคะโทรมาค่ะ ศูนย์หกสอง สองศูนย์แปด สามเจ็ดสี่หนึ่งค่ะ อึดจังแม่กูไม่ได้อึดค่ะ
อืม
นะคะนะสั่งกันเข้ามา โทรไม่ติด โทรไม่ติดเขาสมควรค่ะพักไปเลยจ้ะ นะคะ อ่าใครอยากโทรเข้ามานะคะโอ้ยมาเร็วมากเลยสองร้อยหกสิบแปดแล้ว
อืม
แม่คลอดยังยังค่ะ หมดวาระแล้วหมดวาระเหรอ
เออ
มึงอะหมดวาระกูยังไม่หมดวาระ แม่ล้างหน้าไก่ยังยัง <laughs> แม่รีแคมดำไหมกูไม่ได้แคมดำเอออ่านคอมเมนต์ดีหว่าลอย
เออเออเออ
เอออ้วนเหมือนอึ่งแม่ไข่
อืม
เสียใจนะคะตัวตัวแม่ตัวมัมตัวเกิดลูกไข่ควาย นะคะสวัสดีค่ะป้าลีสวัสดีค่ะวันนี้แม่แต่งตัว เป็น นะคะ เวลาเหรอครับแม่วีนอีกายได้หน่อยให้หน่อยฮัลโหลอีกายทำไมลาล่ะมึง น้ำท่วมไหมไม่น้ำท่วมค่ะเหมือนอึ่งไข่เหมือนตรงไหนเอาตรงไหนมาเหมือนไอ้ควาย ดีครับบังกูไม่ได้กูไม่เคยได้พัวบังค่ะ ลุงลีคลิปยาง <laughs> คลิปหรือว่าคุยมึงเหรอคะ แม่พองขึ้นใหม่ไม่ได้พอง ไม่ได้พองจ้ะ แม่พี่จิไม่ แม่ให้ ให้เบอร์หน่อยอืม นะคะ เออปิดไหมเครื่อง เออกูกูกูปิดไอ้นั้นอยู่ <laughs> เออกูปิดหมดเครื่องบินอยู่เออนะคะ อ่าเพราะฉะนั้นนะคะสามร้อยสิบสี่คนโอ้ยสวัสดีค่ะขอเบอร์หน่อยเออนะคะกูให้ไปแล้วนะคะ เออสวยมากครับขอบคุณค่ะ เออว่าเดี๋ยววันนั้นเลยใส่เตโต้ไม่ติด อืมปิดหมดเครื่องบินโยอ่ะ <laughs> อ่ะโทษมาค่ะโทษมาตายหงไปเลยเออ นะคะ โทรมาค่ะ สวยขึ้นขอบคุณค่ะ นะคะ จิ้มลิ้มเออจิ้มลิ้มขอบคุณค่ะนะคะ สาวเบิร์ดมากพัก อ่ามาแล้วหนึ่งสาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โทรจากไหนคะ
อ๋อโทรจากกรุงเทพค่ะคุณแม่
โอ้ยโทรจากกรุงเทพเป็นไงบ้างคะ
โอ้ยคิดถึงแม่มากนี่แม่ตัวจริงไหมเนี่ย
นี่แม่ตัวจริงค่ะไม่ได้ตัวปลอมค่ะอ่ะทุกสิ่งทุกอย่างก็คือตัวจริงค่ะภาพจริงค่ะ
ดีใจมากค่ะแม่กลับมาอยู่กับพี่ทิพย์แล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะลูกเป็นไงบ้างคะที่กรุงเทพ
ดีใจมากแม่กลับมาทำคอนเทนต์ตลกตลกแบบเดิมนะ
ได้ค่ะลูกค่ะได้ค่ะ number one ของแม
โอ้ยอยากให้
่
อยากให้แม่กลับมาอีกอยากให้มีตำนานหัวลำโพงเยอะแม่
โอ้ยได้ค่ะจะต้องตำจะต้องจารึกไว้ในแผนที่ประเทศไทยต่อไปค่ะ
แล้วแม่น้ำท่วมไหมที่บ้านอ่ะ
ท่วมจ้ะลูกจ๋าท่วมจ้ะ
แล้วตอนนี้แม่ปลอดภัยดีเนาะ
แม่ปลอดภัยค่ะโอ้ยสามร้อยกว่าคนแล้วปลอดภัยดีค่ะ number one ค่ะ
ดีนะคะแม่อย่าลืมนะก มาทำคอนเทนต์สนุกสนุกอีกนะ
โอเคค่ะได้ค่ะอ่ะสายตอบ
แม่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 ไม่เป็นพยาบาลแล้วเหรอ
ก็ต้องเป็นต่อไปค่ะกำลังจะสอบสัมภาษณ์ในอาทิตย์หน้าค่ะ
ขอให้แม่ได้นะ
โอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณจ้าแม่
จ้าอ่ะสายต่อไปค่ะสายต่อไปมาเลยค่ะ
แม่แต่ทิพย์ดูทรงว่าแม่ไม่ได้นะ
อืมกลัวได้อยู่แล้วค่ะ
เออได้ เออเลิศ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
โทรจากไหนคะ
จากสมุทรสาครครับ
อ่าเป็นไงบ้างคะฝั่งสมุทรสาครค่ะ
คือเอ่อผมติดตามพระมหาเทวีเจ้ามานานมากเลยครับ
โอ๊ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มีเรื่องอยากปรึกษาครับ
ปรึกษามาเลยค่ะ
คืออยากถามแม่ว่าคำว่าการพัฒนาองค์กรคืออะไร
การพัฒนาองค์กรเหรอคะ
ครับ
ก่อนที่จะไปพัฒนาองค์กรพัฒนาใจก่อนค่ะ ถ้าใจดีใจเลิศรับรองค่ะต่อไปก็คือนะคะจะได้มีแนวนโยบายทำให้องค์กรเหล่านั้นจะเดินขึ้นทันสมัยขึ้นแล้วก็เข้าถึงประชาชนค่ะ
เออแม่ครับ เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ครับ
อะไรนะ
คือผมอะ อยู่ในตำแหน่งขององค์กรที่อ่าตำแหน่งเป็น หัวหน้าฝ่ายบุคคลใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วพอดีอะครับ บริษัทของผมอะ เป็นชาวต่างชาติ
ค่ะ
ที่มีผู้อำนาจลงนามมากที่สุด ก็คือผู้ถือหุ้นใหญ่
ค่ะ
ทีเนี้ย ผมได้มีปากเสียงกับคนจีน แล้วเขาไล่ผมออก
อืม อืม
ในกรณีเนี้ยครับ ผมต้องทำยังไงดีครับ
อ๋อทำไงเหรอคะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดค่ะ
แม่ครับ แต่เขาไล่ออกแล้วนะทั้งๆที่ผมไม่ได้ผิดอะไร
อืมไม่เป็นไรก็หาหางานอื่นค่ะเพราะว่านะคะก็ให้กำลังใจนะคะโอเคค่ะต่อไปเลยค่ะ นะคะให้เพื่อนก็บ้างค่ะ
ให้เพื่อนก็เพื่อน
เออ
แม่ไม่เป็นกำลังใจให้เขาเลย
นะคะ ก็บอกเลยว่าเป็นกำลังใจ
พูดเมื่อไหร่ไม่ได้พูดที
กูพูดไปแล้วหูแตกกับมึงอ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่ไหมครับ
ค่ะเสียงจากพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์ค่ะผมพร้อมอวยยศอวยพรประดับพุ่มทองจ้า
สวัสดีนะครับแม่
สบายดีค่ะ
ครับคิดถึงนะครับว่างๆมาภูเก็ต
คิดถึงเช่นกันค่ะ
คิดถึงพี่ทิพย์เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อ่าสายต่อไปค่ะสายต่อไปค่ะ สายต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่
ค่ะโทษจากไหนคะ
โทรจากโคราชครับแม่
โคราชเมืองยาโมโคราชประตูชุมพลมันเป็นประตูที่อลังการที่สุด number one ที่สุดเลิศที่สุด
เที่ยวไหมแม่เคยมาเที่ยวไหม
เคยไปค่ะ
อ๋อแม่มานะเดี๋ยวหนูจะผัดหมี่รอ
ได้ค่ะถ้าหนูผัด
หน่อย
ถ้าหนูถ้าหนูผัดหมี่แม่ขอผัดไทยนะลูกนะ
ไหนแม่อวยยศให้หนูหน่อย
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเต้ครับ
ออกแถลงการในนามของเสกพระเทวีพระมหาเทวีเจ้าวันนี้ต้องออกเมืองนั่งเมืองว่าราชการแทนเจ้าหลวงขออวยยศอวยพรให้กับน้องเต้ขอให้มีความสุขความเจริญคิดการใดสมความปรารถนาอัญเชิญบารมีผีหลวงของเมืองทิพย์ของเราช่วยคุ้มพิทักษ์รักษาน้องเต้มีแต่ความปังปริเยนะน้องนะปังปริเยค่ะขอให้ปังปริเยซื่อไปค่ะ
ขอบคุณครับแม่
โอเคค่ะต่อไปเลยค่ะ นะคะสายต่อไปค่ะ เออโอ๊ยฉ่ำมากสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลแม่
สวัสดีค่ะ
มีเรื่องจะถามแม่ค่ะ
ค่ะถามไปเลยค่ะปัญหาปวดแตกเหรอคะ
แม่จะเลิกอ่านคะ
อะไรนะ
เมื่อไหร่แม่จะเลิกอ่านสักทีคะ
อ๋อเมื่อไหร่แม่จะเลิกอ่านกูนะอ่านมาพร้อมมึงเพราะฉะนั้นให้น้ำควยเข้าก่อนค่ะถึงจะเลิกอ่าน
เออ
สีดำขนาดนั้นใครจะเอาแม่คะ
อีสัตว์กีกูขาวค่ะอมชมพู
ก็เห็นค่าบ้านขาดำยิ่งกว่าถ่านนะคะแม่
เสียใจค่ะกูไปเลเซอร์มามึงรู้ไหมว่ากูเลเซอร์มากับคุณกิ๊กอะนะคะปังมากเลิศมากมึงไปหาเลเซอร์ที่คุณกิ๊กนะคะ
เห็นรูปแล้วเหมือนกีวัวเลยค่ะแม่
หวายกี่หัวคือกี่มึงหรือเปล่าล่ะอีลูก อ่าลูก
มาโหด
ใช่
พี่ อืม
อีซักดีประจำเลยนี่ อ่ะต่อไป
มาหอนที่ตายผม
เออมาหอนี่ก็พ่อเห็นมึงไง
เวน
เออเวน
ผีงลี่ ผีงลี่
อ้าวสายต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โทรจากไหนคะ
โทรจากอุดรครับ
อุดรโอ๊ยตายแล้วค่ะทำไมคนอุดรหล่อจัง
หล่อจริงปะครับ
หล่อจริงไซส์ไหนคะ
เออห้าสิบหกครับ
อืม
ห้าหกเหรอคะ
ห้าสิบหกครับ
พอดีว่าของหนูห้าแปดค่ะ
ของบางลีห้าแปดเลยเหรอครับ
บางที่ไหนฉันเป็นถึงพระมหาเทวีเจ้าไซส์ห้าแปดค่ะ
อุ้ยงั้นผมก็จุกสิครับบางลี
อืมถ้านั้นของฉันก็ ถ้านั้นฉันโดนของคุณก็ฉ่ำสิคะ
ก็ผัดกันไปเลยสิครับ
เออก็ผัดไทยหอยทอดไปเลยจ้า
แล้วยังชอบทงกางเกงในชายอยู่ไหมครับบางลี
หวายถ้าเป็นของคุณไซส์ห้าหกอ่ะมันต้องไม่ต้องมันต้องไม่ได้แล้วคุณต้องไซส์หกสิบเก้าเท่านั้น
อ๋อ แล้วแล้ว บางลีมีเจ้าหลวงหรือยังครับ
เจ้าหลวงไม่มีฉันฉันไม่เคยมีเจ้าหลวง
เอาไหนว่าชอบอิสลามนี่ครับ
เอา ก็อัสลามอะไรกลมอะไรกลมอัสลามแกจะนายูตอนดอกแกจะซีแยค่ะ
อะไรครับ ไม่เข้าใจเลยฮะได้ฮะ
อ่า ไม่เข้าใจ
แม่ก็อธิบายเขาดีๆสิ
ไม่เข้าใจก็หมายถึงว่าแหมกูก็อธิบายให้นางฟังอยู่
ว่า
ว่าพูดภาษาไทยค่ะอ๋อพูดภาษานายูค่ะไม่ได้พูดภาษาไทย
อ๋อครับ แล้วแล้วผมจะมีโอกาสได้เจอบังลีไหมครับ
อืม แล้วแล้วดิฉันได้เจอกับ เจ้าหลวงไหมคะ
ได้เจอครับเดี๋ยวเดี๋ยวบินตรงพรุ่งนี้เลยครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะไปเถอะนะคะมา ไปเถอะนะคะไปไปจองตั๋วค่ะแล้วก็มานะคะ เออจบไปค่ะนะคะ อ่ะมาค่ะโอ้สามร้อยกว่าท่านสวัสดีค่ะนะคะแช่กันบ้างแต่ทุกคนพ่อน้อยๆเนี่ยไม่แช่
อืม
เออกับพ่ออยู่ในขายเทขายของนะโอ้ยแกงมาหนูแกงมาดิเด้มาแกงมึงเด้
อืม
สัตว์เออ
อืม
ขายเป็ด
<laughs> บ้ากันเลยแล้ว
เออ
เออ
ฮัลโหล
แม่ผู้ชายเสียงสองเสียงสาม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มหาเทวีเจ้าไหมคะ
สวัสดีค่ะพระมหาเทวีเจ้าค่ะ
คิดถึงนะคะดีใจที่กลับมา
ค่ะปิงนี่ก็คิดถึงค่ะ
เลิศๆนะคะ
ค่ะ ทำไมแล้วอยู่ไหนคะตอนนี้
โทรมาจากเมืองสระบุรีค่ะ
สระบุรีเป็นไงบ้างคะ
ก็ปกติมากไม่น้ำท่วมไม่น้ำไหลค่ะ
อืมก็เป็นกำลังใจให้หนึ่งกำลังใจนะคะ
ขยับไปอีกตาใกล้ๆหน่อย
ขอบคุณนะคะพี่หญิงลี
ฮะดู
ขยับไปใกล้ๆกล้องอีกตา
อีสัตว์ อ่ะต่อไปค่ะ
แม่เออใกล้ๆ
นะคะขอห้าสายสุดท้ายค่ะ สวัสดีค่ะ โทรจากไหนคะ
แม่แม่ไอ
โทรจากไหนอืมให้เป็ดไปเลย อ่ะสายที่สองค่ะโทรจากไหนคะ
แม่หวัดดีค่ะ
หวัดดีค่ะโทรจากไหน
โทรจากภูเก็ตเลยแม่
ภูเก็ตเป็นผือบ้างปัตตานีดน้ำท่วมจังหวัดฉันลอยข้อแล้ว
อ๋อภูเก็ตน้ำไม่ท่วมแม่
เออแล้วแล้วว่าซื้อ
อยู่บายดี
แล้วว่าซื้อไปแล่ไม้ล่ะ
ไหนได้เหล่า
อ้าวเกษตรสะพานหลักสารสินนั่นแหละต้องเป็นกำลังใจให้กับโคนั่นด้วยนะ
จะเบอร์น่านแล้วแม่
ไม่น่าที่เพิ่งจบไป
ไม่ได้ตามเข้าเลย นอ
เออหนุ่มพุนพินกับอะไรนะ กับ ผู้หญิงนั้นอยู่อะไรนะ
อ๋อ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 เด็กแกชงรถไปอะนะ
เออต้องเป็นกำลังใจนะมีความหลักอ่ะเธอเธอต้องดันนะเธอต้องคัดข่าวใจเขาข่าวใจเราแล้วก็อย่าเลือกตัดสินใจแบบนั้น
ใช่แม่ถูกต้อง
เออเข้าใจแม่ไว้ได้แม่ไหวยอดในสักทีนี่
เออ
อืม
ตามแม่มาไล่ปีแล้ว
เออได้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 เฉยแล้วยัง
ก็คือว่ามีเชิญน้ำอบซาบโพนี่ปอนแล้วก็แมนนี่เป็นลูกเศร้าแม่ค่ะ
น้ำอบซ่า
แมนนี่
เมนนี่โอเค
โพนี่ปอน
อะไรนะ
โพนี่ปอน
โพนี่ปอน
อืมลืมคาลาว
มันอวยยอดในสักทีเหล กับแม่
หนำออมซ่า โพนี่ปอน
แมนนี่
แล้วก็แมนนี่อ่ะด้วยให้ให้ฉันจับจากซ้ำนี่ก็พอดีเลยค่ะสมองเบลอหมด
แล้วอวยเลยแม่แล้วก็อวยพรเลย
ออกแถลงการในนามของเสกราชเทวีพระมหาเทวีเจ้าขออวยยศอวยพรให้กับน้องเมนนี่ปอนแล้วก็น้องเมนนี่แล้วก็
เออ น้ำอบซ่า
น้ำอบซ่าค่ะ
เออ
ขออวยยศอวยพรให้กับน้ำอบซ่าเมนนี่ปอนแล้วก็น้องเมนนี่นะคะต้องมีแต่ความสุขความเจริญที่การใดสมความปรารถนา number one นะน้องนะ number one ค่ะขออัญเชิญบารมีผีหลวงของเมืองทิพย์ของเราคุ้มพิทักษ์รักษาลูกสาวทั้งสามคนขอให้มีแต่ความปังปุริเยจบแถลงการจากเมืองทิพย์ซื้อไป
ขอบคุณค่ะแม่
พี่หญิงลี
สัตว์
แค่นี้ค่ะ
เออ
พี่หญิงลีอย่าหัวเราะ
อ่ะต่อไป
เออ
สายสุดท้ายแล้วนะคะ
สิบสายไม่ถึง
ไม่ไม่ไม่ฉันบอกแล้วห้าสายฉันขอห้าสายแล้วพ่อมันไม่ไหวแล้ว
เป็นอะไรอีกล่ะ
เพราะนี่เนี่ยน้ำมูกมันจะไหลออกมามัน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 ดูไม่โอเค
อืม
อ่ะสายสุดท้ายค่ะ
แม่เคยน้ำปิไหลไหม
เออไม่เคยค่ะ
โอ้น้ำปิไหลไม่เคย
เอออ่ะสายสุดท้ายนะจ๊ะลูกจ๋า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่
โทรจากไหนเนี่ย
โทรจากนครราชสีมาครับ
นครราชสีมาพันผือมังฟังนครราชสีมา
แม่ฟังโคราชออกไหม
ฟังบ่ออก
โอ้ยแม่หนูอยากให้แม่ทำครัวเมืองทิพย์อ่ะ
เออได้เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะไปทำให้ดูแล้วก็เคยไปที่ประตูชุมพลไหมคะ
อืม
โอ้มาเคยแม่แม่มาสิหนูก็อยู่ในเมือง
ประตูท่าแพ ไง
ไม่
อะไร
ประตูชุมพลอีควาย จาจีเบลอที่เราเบลอข้าวคัน
ประตูชุมพลแม่เคยมาหรอ
เออประตูชุมพลก็บอกว่าไข่หลอดประตูชุมพลจะได้พัวโคราชค่ะ
ใช่ แล้วแม่ได้ผัวโคราชไหม
จริงเหรอ
ก็อยากจะได้อยู่เลยนะ
แล้วแม่ชื่อพี่ชาติจริงไหม
มึงเลยกันที่กูบอกว่าเจอพระมหาเทวีเจ้ายิ่งลี่เท่านั้นมีหีค่ะมีนมค่ะมีผมค่ะแล้วก็หน้าหน้าคนไปทับจากกรุงเทพ
ชอบเรียกแม่ว่าพี่ชาติ พี่ทิพย์ชอบเรียกแม่ว่าพี่ชาติ
เดี๋ยวกูขอไว้เปรตจริงๆอืม
อืม พี่หญิงลี
เปรตอันตรายอีเหี้ยเนี่ย
แม่มาเที่ยวโคราชนะเดี๋ยวหนูเลี้ยงผัดหมี่
เออ
ผัดหมี่โคราชอร่อย
โคราชเยอะนะวันนี้
เออแต่ฉันชอบผัดไทย
อ๋อ ผัดหมี่เลิศ
นะ เออ
โคราชก็เลิศ
เออเดี๋ยวเราไปผัดไทยกันนะ
โอเคแม่ขอบคุณนะแม่
โอเคค่ะอ่ะแถมให้สองสายสุดท้าย
อืม
เออ
แล้วเป็นใจใจลาม
เออ
นะเดี๋ยวเราไป
ไม่ไม่สะดวกเลยนี่จริงทุกคนเนอะพ่อเป็นผู้แบบผีหญิงนี่ไม่สะดวกเลย
ไม่แล้วแม่ได้กินยามั้งไหมเป็นภูมิแพ้
กิน เราไปดูสิมยาน่ะกูขี้เกียจถ่ายคลิปลงมาเพราะว่ามีบางคนมันเสือก
กินอยู่ ยาอะไรบ้าง มียาอะไรบ้าง
ก็มียาภูมิแพ้ยาไข้ยาแก้เจ็บหัว
อืม
มีหมด
ยาฆ่าเชื้ออะไรกินไหม
เด็กแบบมึงเถอะค่ะ
โอเค
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โทรจากไหนคะ
โทรจากเขมรครับ
อืมมึงไปตายโหงที่ไหนคะเบนนู่นล่ะ
ตายที่บ้านมึงกับปือ
เออไอ้ซัดเลี้ยงตายก็ไม่เป็นเสียผ่าปอดคนตายมัดไป <laughs> นี่นี่แจ๊บ เอามา สายสุดท้ายเอาสายท้ายสุดสายสุดท้ายอ่ะเร็ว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 
จะบ้า
เออตายแล้ว
อืม
ไม่ไหวเลยอ่ะ
แม่แฟน
ว่าเดียว
แม่เราแฟนคลับเขาแรงมากเลยนะ แม่ เฟกเบอร์จะตุยเลยดิเอาสัตว์ว่ำไปเลย
อ่ะทุกคนอ่ะมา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 สายสุดท้ายแล้วมา
อ๋อ
มาเร็วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วจริงๆ อร่อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ลี
ค่ะว่าไงลูก
สอนแต่คนอื่นเก่งอย่าลืมบอกตัวเองบ้างนะคะ
อ๋อกูซ่อนกูว่านะคะกูซ่อนตัวเองมาก่อนค่ะอีซัตเตอร์หน้าไม่ต้องเสื้อกนะคะถ้าไม่ใช่การได้ตายแตกมึงไม่ต้องเสื้อกไก่อีหลาบาท
ไปแตกสาว
นะ ไปแตกเลยขี้ใส่ซัตไป
ไปแตกเลือกเลนนะมา
แตกเลยแน่แตกเลยว่าดอกมึงเดี๋ยวไปอีควายคิดจะมาซ่อนเพื่อนแต่ว่าหน้าตาตัวเองก็เปรตอยู่ทำตัวกะหรี่บ้านดอกอีขี้เหี้ยมึงกะหรี่บ้านทองอีซัต
แต่ที่บ้านสอง
เอออีอีกะหรี่บ้านทอง อีนางแตก
แคมดัง
อีควายอีกูหลอดเยียบ
จักรเลดัง
แต่กะเลยดาวบ้านผอมึง อีนาหลอดทาน
ตานี่
อีควาย
ไหวไหมก็ว่าแม่ตาเหล่
ตาเล่ผอมึง ตายเล่ลูกแตกมึงตายเล่ลูกอีมึง
พี่นี่เจ็บ เจ็บ
แตกเลือด
เอออีสัตว์เออตายแตกดับมึงก็เต่าทานอยู่เสื้อกับผู้นี้ก็เลยที่ ไป
อย่าวิ่งเรงตาแล้ววิ่งนี่ตายหก
สภาพพอมึง
เลิกมัน
สภาพแหมมึง
เลิกมัน
เลิกมันควายมึง ขันแตกอีสัตว์ วางสายใจอะไรอีละบาท
โอ้ยพี่พี่อย่าวิ่ง
โอเคค่ะสวัสดีค่ะจบแล้วนะคะทุกคนค่ะก่อนเราไปดูแลตัวเองนะคะ อืมเอา
โอเค
เอาด้วยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเว้ย
ใส่ลาวที่ตายขึ้นมาลาวเนาะ
เออไม่ใช่จะตายทาแต่มึงนะ
เออโอเคอ่ะที่เป็นที่เป็นภูมิแพ้นะคะนะ แตกแหลดมูวานกันแล้วดอกนี้
เออ
แต่แตกแหลดมูวานเลยแล้วเป็นครับ
นะคะ มึงไม่ต้องกลัวถ้ากูตายนะนะมึงก็จะตายตายตามไปซัดเออกูต้องบอกมึงเป็นคนแดก
จริง
เออ
แรงมากเลยนะจะเอาที่เป็นคนแรกค่ะเออที่ต้องไปตามไปด้วย
เออ เออ
เออแล้ว
เออไป
เอาแม่สวัสดีแฟนคลับก็ก่อนเลย
อ่ะ นะคะ
สวัสดีดีดีเลย
สวัสดีนะคะลูกขา
อาโซหุ่นก่อนว่าเราหุ่นเป๊ะเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหนไหนไหน เอาไป เอามาเมื่อหมูเด้งปัง
หมูเด้งปะหมูเด้งปะหมูเด้งปะ
อุ้ยยิง